วันนี้ผมจะมาสอน evolution เจ้าตัวหมูป่าครับ ขั้นแรกก็ต้องมีสองตัวนี้ นี่สองตัวนี้นะ หมูกับกระทิงนะ ไป วางเลย วิธีการได้กระทิงเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกเองนะ เอากระเด็น ไปท่านผู้ชมรอ เราไปเรื่อยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาไปดูฟาร์มของผมนะครับ นี่ดู กากอย กิฟฟินหาย ผมมีกิฟฟินนะครับ แล้วก็ไอตัวเนี้ย OW แบร์อะไรเนี่ย
พ่อเป็นยังไงบ้างคะ
เนี่ยผมขอเอาออกกันก่อนนะ วางเนี่ย
ใจลูกมากนะที่มาเยี่ยม
เอ้ยเดี๋ยว ไอ้นี่
ทำไมพ่อพูดแบบนั้นนะ แอลลี่เป็นลูกพ่อนะคะ
เดี๋ยวผมขอเอากิฟฟินใส่ก่อนนะ แป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม
ไม่ต้องไปห่วงพ่อ
ไป มีอยู่ 4 ตัว
เป็นห่วงตัวเองและลูกในท้องดีกว่านะ
5 ตัว 6 ตัว 5 ตัว อ๋อ อย่างนี้ นี่ครับท่านผู้ชม เรียบร้อย เราก็ได้หมูป่ามาแล้วนะ นี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้
สังคมต้องห่วงนะคะ
ไปเราไปดูหน้าตามันดีกว่า
เดี๋ยวรุ้ง
ออก
จะดูแลคุณแอลลี่
นี่
แล้วก็ลูกในท้องของคุณแอลลี่ให้ดีที่สุดค่ะ
นี่ เดี๋ยวลูก ตื่น อ๋อ เป็นไรเนี่ย สงสัยมันอยากคุยกับดินนะท่านผู้ชม เอาเดี๋ยว อันนี้ไง หน้าต่างมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ คลิปนี้ก็จะถึงเวลาจบความขอกล่าวจบคลิปเพียงแค่นี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ